Nissan teana 2.0 XL เกียร์ออโต้ปี 2014 โปรโมชั่นของเราที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆเลยค่ะ แม็กลายสวยเลย ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD กล้องส่องถอยก็มี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ส่ง 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีมากๆ คนนั่งด้านหลังก็กว้างมากๆ นั่งสบาย มีแอร์ตอนหลังและมีที่วางแขนอีกต่างหาก ที่ใส่แก้วน้ำก็มีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ